สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนปิยบุตรศึกษากรค่ะ วันนี้นะคะเราจะกลับมาทบทวนกันต่อในเรื่องของมาตราตัวสะกด มาตราตัวสะกดหมายถึงอะไรเอ่ย มาตราตัวสะกดหมายถึงพยัญชนะที่อยู่ท้ายพยางค์หรือคำ โดยมีเสียงประสมเข้ากับสระ มีเก้ามาตรานะคะ ได้แก่ แม่กอกา แม่กง แม่กม แม่เกย แม่เกิล แม่กก แม่กบ แม่กล แม่กด ตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา ได้แก่แม่กก แม่กบ แม่กล แม่กด มีตัวสะกดหลายตัว และออกเสียงเหมือนตัวสะกดตัวเดียวกัน มาตราแม่กก มีตัวสะกดสี่ตัวคือ กอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง ออกเสียงเหมือนพยัญชนะกอไก่เป็นตัวสะกด ตัวอย่างนะคะ ตาก สุนัข นักเรียนสังเกตไหมคะ คำว่าสุนัขจะมีพยัญชนะขอไข่เป็นตัวสะกด โชคดี คำว่าโชคจะมีพยัญชนะคอควายเป็นตัวสะกด เมฆจะมีพยัญชนะคอระฆังเป็นตัวสะกด โลก พริก ไข่มุก นกฮูก สุขใจ เลข ประมุข โรคภัย วิหก บริจาค ต่อมาค่ะ มาตราแม่กบ มีตัวสะกดห้าตัวคือ บอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา ออกเสียงเหมือนพยัญชนะบอใบไม้เป็นตัวสะกด หีบ รูปภาพ คำ คำว่ารูปจะมีพยัญชนะปอปลาเป็นตัวสะกด ส่วนคำว่าภาพจะมีพยัญชนะพอพานเป็นตัวสะกด ต่อมาโชคลาภ คำว่าลาภ จะมีพยัญชนะพอสำเภาเป็นตัวสะกดนะคะ บวบ กุหลาบ กราบ ทะเลสาบ ธูป บาป สัปดาห์ สรุป เคารพ ลพบุรี ทัพพี โลภ ไมโครเวฟ นักเรียนสังเกตดูนะคะ คำว่าธูปจะมีพยัญชนะปอปลาเป็นตัวสะกด คำว่าทัพพีจะมีพยัญชนะพอพานเป็นตัวสะกด คำว่าโลภจะมีพยัญชนะพอสำเภาเป็นตัวสะกดนะคะ ต่อมามาตราแม่กลมีตัวสะกดหกตัวคือ นอหนู ยอผู้หญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง และลอจุฬา ออกเสียงเหมือนพยัญชนะนอหนูเป็นตัวสะกดตัวอย่างคำนะคะ แหวน กุญแจ คำว่ากุญจะมีพยัญชนะยอผู้หญิงเป็นตัวสะกดนะคะ การคูณ คำว่าการจะมีพยัญชนะรอเรือเป็นตัวสะกด ส่วนคำว่าคูณจะมีพยัญชนะนอเนนเป็นตัวสะกด ธนาคารจะมีพยัญชนะรอเรือเป็นตัวสะกด นอน งานบ้าน ช้อน กลอน โบราณ บริเวณ สัญญาณ บุญคุณ ทหาร วานอน จราจร พยาบาล ต่อมามาตราแม่กด มีตัวสะกด สิบหก ตัวคือ จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอปะตัก ทอสันฐาน ทอนามนโท ทอผู้เฒ่า ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอบฤษี และสอเสือ ออกเสียงเหมือนพยัญชนะดอเด็กเป็นตัวสะกด ตัวอย่างคำนะคะ มีด ตลาด ตำรวจ รถยนต์ รสชาติ อาจ การ์ด ครุฑ วันพุธ พระพุทธ วิเศษ โอกาส อากาศ อิฐ บวช โกรธ พัฒนา เพศ วันนี้นะคะ ครูก็มีกิจกรรมมาให้นักเรียนได้ร่วมทำกันด้วยค่ะ วงกลมคำที่เขียนถูกต้อง ทั้งสี่คำนี้อ่านว่าอะไรคะนักเรียน อ่านว่าโรคภัยนะคะ นักเรียนคิดว่าตัวเลือกที่หนึ่ง สอง สาม สี่ คำไหนที่ถูกต้องคะ ถูกต้องค่ะ คำที่สองนะคะ คำว่าโรคภัย คำว่าโรค มีพยัญชนะคอควาย เป็นตัวสะกด แสดงว่าอยู่ในมาตราไหนคะ ถูกต้องค่ะ มาตราแม่กกนะคะ ต่อมาค่ะ ไมโครเวฟ คำไหนที่เขียนถูกต้องคะ คำที่หนึ่ง สอง สาม หรือสี่ ถูกต้องค่ะ ไมโครเวฟ คำที่หนึ่งนะคะ มีพยัญชนะ ฟอฟัน เป็นตัวสะกด แสดงว่าอยู่ในมาตราไหนคะนักเรียน มาตราแม่กบนะคะ ข้อต่อมาคำว่าบุญคุณ คำไหนที่เขียนถูกต้องคะ หนึ่ง สอง สาม หรือสี่คะ คำที่สี่นะคะ บุญคุณ อยู่ในมาตราแม่อะไรเอ่ย แม่กลนะคะ ต่อมาค่ะ อ่านว่าอะไรคะนักเรียน โอกาส คำว่าโอกาสจะมีพยัญชนะตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ เก่งมากค่ะ พยัญชนะสอเสือเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราไหนเอ่ย มาตราแม่กด สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็มีแบบฝึกหัดหนังสือชุดแม่บทหน้า หนึ่งร้อยหนึ่ง ให้นักเรียนได้กลับไปทบทวนเรื่องมาตราตัวสะกด อย่าลืมใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์กันด้วยนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ